บรรยากาศดีมากนะคะที่ไร่ เนี่ยกุหลาบนะ มันจะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งคือถ้าเราปลูกแบบออร์แกนิกอะไม่ได้ใช้ยา มันก็จะมีแมงมากินบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราก็ต้องทำใจอะนะคะ อาจจะต้องหายาฉีดที่เป็นยาแบบชีวภาพอะเนาะ เป็นพวกปุ๋ยหมักเป็นอะไรอย่างเงี้ยกำลังหาอยู่ เพราะอยากได้แบบธรรมชาติจริงโอ้ดูต้นนี้สวยมากเลย เพราะอยากได้แบบธรรมชาติจริงๆอะเราไม่อยากใช้สารเคมีไงแบบทำร้ายเขา ก็ต้องทำใจว่ามันก็จะ มีดีอย่างเสียอย่างอะนะคะ แต่แลกมาด้วยความปลอดภัย ดอกอันนี้พอฝนตกแล้วแบบสวยมากเลยค่ะ ดูสิเห็นไหมมีแมลงด้วยนะคะ เห็นไหมแมลงตับเต่า บรรยากาศคือแบบว่าดีจริงๆ ดีมากๆ ฝนตกแล้วก็มีหมอกลงนะคะ บางๆ เบาๆ อันนี้ฝนเพิ่งตกนะคะ ดูดิ เหมือนลักษณะแบบเหมือนมีออกหมอกๆอะค่ะ อันนี้ซุ้มอัญชันของมนนะคะ เป็นอัญชันออร์แกนิกนะคะ แล้วเป็นอัญชันพันกลีบซ้อน คือมนปลูกเอาไว้อะเพื่อที่จะเก็บเกี่ยว แล้วก็มนจะใช้ตัวสมุนไพรตัวนี้ค่ะ อัญชันเนี่ย ซึ่งเราทำแบบธรรมชาติเนาะ มนต้องบอกก่อนว่ามนไม่ได้ใช้สารเคมีนะ เพราะฉะนั้นลูกค้าหรือว่าใครก็ตามที่ถามถึงเรื่องอัญชันที่แบบลูกค้าที่สั่งผลิตแชมพูหรือทำทรีทเมนต์ผมหรือแชมพูอะค่ะ เราใช้สารสกัดจากอย่างอัญชันเนี่ย เราใช้อัญชันพันกลีบซ้อน ซึ่งเราปลูกของเราได้เองนะคะ พี่ๆเดี๋ยวให้ดู อัญชันสวยไหมคะ เราเยอะมากนะคะ คือบอกว่าเต็มต้น เนาะ นี่เราให้ดู เนี่ยค่ะ อัญชันเยอะไหม ก็คือเต็มอย่างนี้เลย แล้วฝนก็คือสิมๆ บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวมนให้ดูตรงนี้ที่มนบอกว่าทำไมถึงออร์แกนิกเนี่ย มันก็จะมีดีอย่างเสียอย่างก็คือดีก็คือความปลอดภัย ใช้แล้วเห็นผลเสถียรนะคะ ingredient หรือสารสกัดเวลาที่เราเอามาสกัด แล้วเราได้สารสกัดมาเนี่ย คือเพื่อนๆ พี่ๆ นะคะ ทุกคนเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าเราใช้สารสกัดจากธรรมชาติที่เป็นออร์แกนิกแท้ 100% นะคะ นะคะ เพราะว่าวิธีการสกัดหรือกรรมวิธีในการสกัดเอา essential oil หรือว่าเอาสารสกัดของมันเนี่ย เวลาเราเรียนมาเนี่ย คือมันต้องการให้มันเป็นออร์แกนิกไงคะ แล้วเราปลูกเรารู้ถูกต้องไหมคะ นี่ก็คือเราก็จะเห็นว่าข้อเสียของการที่ปลูกแบบออร์แกนิกก็คือใบของน้องเนี่ยก็จะถูก หนอนหรือว่าพวกแมลงศัตรูพืชเนี่ย นะคะ ก็จะมากินมาอะไรไปประมาณนี้เนาะ แต่นั่นก็คือเป็นธรรมชาติของเขาอะค่ะ นะคะ ซึ่งก็เป็นธรรมชาติของต้นไม้ ซึ่งเราก็จะต้องทำใจแล้วก็ยอมรับกับมันในเมื่อเราต้องการ ปลอดสารพิษแล้วก็แบบออร์แกนิกจริงๆ อันนี้เป็นหม่อนตุรกีนะคะ ที่มนปลูกนะคะ ลงทุนปลูกเองเลยแล้วก็แบบภูมิใจมากๆนะคะ ก็ในส่วนนี้ก็คือเนี่ยค่ะ นี่ ในโซนนี้นะคะ มนก็จะทำเป็นซุ้มแบบนี้เลย สวยๆนะคะ